านปืนดินไม้ใหญ่ไพรสูงนกยูงมาอยู่กิน
สิ่งที่พี่สัมผัสได้จากอึงเอยนะคะต้องบอกว่า มันคือ คลื่นพลังของคนที่มีความสุขในสิ่งที่เขาทำจริงๆอ่ะ ขอบคุณที่ทำให้พี่ได้ดูล่องแม่ปิงที่สัมผัสได้ด้วยหัวใจ
เซรั่มลำไยจุฬาเฮิร์บเรื่องฝ้าไม่ต้องกลัวจุฬาเฮิร์บอย่าทำแต่งานจนลืมใช้ชีวิตเซนทรัมผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
แตงโมลำไยต้องแตงโมลำไย
เถียงอะไรกันอะ
ครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บหน้าดูสว่างกระจ่างใสเซรั่มลำไยช่วยลดเลือนฝ้าแดดต้องแตงโมค่ะลำไย
ยังยังสรุปว่า
แผ่นติดทั้งคู่ค่ะ
แค่นั้น
จุฬาเฮิร์บ
ถึงสักทีหิวแล้ว
ทำแกงจืดกัน
ไปทำก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยอยู่กันเยอะสุกี้ปะล่ะ
ฝาไทยผงทำซุปน้ำใส อร่อยง่ายได้หลากหลายเมนู ฝาไทยผงทำซุปน้ำใสและน้ำข้น
ข้าวต้มรอบดึกต่อไหม
เติมคอลลาเจนแค่ผิวไม่พอหรอกผมแห้งเสียก็ต้องการคอลลาเจนด้วย
ใหม่ซันซิลคอลลาเจนแชมพูใสช่วยบำรุงเนื้อกว่าช่วยเปลี่ยนผมแห้งเสียให้นุ่มเวอร์สวยวิ้งด้วยแชมพูคู่ครีมนวดซันซิลคอลลาเจนเพียงแปดสิบเก้าบาทที่บิ๊กซีถึงสิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้
คาราบาวแดงสองบาทง่ายๆแค่ add ไลน์แล้วส่งเลขใต้ฝารับเลยและซื้อสองบาทตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ผ้าเหม็นอับพอไม่ตากแดดแหน่เลยอาจมาจากผ้าไม่สะอาดจริงลองนี่ดาวนี่เจลบอลซักผ้าสำหรับตากในร่ม
ช่วยขจัดคราบติดลึกในใยผ้าอีกหนึ่งสาเหตุของกลิ่นอับ
สะอาดจริงต้องหอมแบบนี้
ใหม่ผลิตภัณฑ์ซักผ้าดาวนี่สำหรับตากในร่ม
แช่ฟันปลอมด้วยน้ำเปล่าหรือแปรงด้วยยาสีฟันคุณแน่ใจได้อย่างไรว่าฟันปลอมสะอาดแล้ว
เม็ดฟูโพลีเดนช่วยทำความสะอาดฟันปลอมและลดแบคทีเรียสาเหตุหนึ่งของกลิ่นปากได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โพลีเดนขนาดทดลอง สามสิบเก้า บาท
สถานที่สวยๆแบบนี้ต้องออกมากันนะครับ
ทุกการเดินทางวันนี้คือการที่เราช่วยกันและกันขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ไวตามิลเจ็ดสิบเจ็ดดีไซน์ใหม่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมหัศจรรย์ทั่วไทยกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
ว้าวคุณเลิศแต่งหน้า
ผิวคุณสูญเสียคอลลาเจนทำให้เกิดริ้วรอยใหม่ พอสเอ็ด Miracle มีไฮยาคอลลาเจนผิวดูตึงดูเด้งดูเปล่งปลั่ง
อัลบั้มแรกเลยนะโหไม่เปลี่ยนเลยค่ะ
พอสเอ็ด Miracle
สี่วันเท่านั้นฝ่าวิกฤตพิชิตใจคนไทยลดครั้งใหญ่ทุบราคาอาหารสดไม่ให้ใครถูกกว่าสินค้าบริโภคลดถูกที่สุดในรอบปีทีวีทุกรุ่นและของใช้ในบ้านลดแรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ รีบเลยลดทันทีสองร้อยบาทถึงหนึ่งพฤศจิกายนนี้ที่เทสโก้โลตัส
ยาย่าชอบลองทรงใหม่ๆ แต่ผมพันกันจนขาดร่วง ต้องแพนทีนใหม่ผสานสูตรโปรวิตามิน เพื่อผมดูแข็งแรง ให้คุณบอกลาผมขาดร่วง คราวนี้จะทำทรงไหนก็มั่นใจสุดๆ ใหม่จากแพนทีน
ขอแนะนำเป็ด Fresh Dish นวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่
ที่จริงมันอันเล็กนิดเดียวนะ แถมใช้ง่ายด้วย แล้วก็
แสนง่ายได้ช่วยให้โลกของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ทำความสะอาดโถสุขภัณฑ์ให้สะอาด แล้วนี่ไง แค่ปั๊มลงไป
ว้าว แค่ปั๊มชีวิตก็ดีขึ้น
แค่นี้จริง ๆ ให้ห้องน้ำหอมสดชื่นทุกครั้งที่กด
ทั้งยังช่วยขจัดคราบที่เป็นต้นเหตุของเชื้อแบคทีเรีย
ไม่ใช่ศาสตร์ใดที่ซับซ้อน แต่เป็นศาสตร์ของเป็ด
S C Johnson, a family company.
คุณพระช่วยสัปดาห์นี้ชวนมา
บ้านมีอะไรมากกว่าที่คิด มีตัวเล็กที่เพิ่งรู้ว่าไม่เด็กแล้ว มีเรื่องหยอกกันจนซี้ปึก มีช่วงเวลาพิเศษให้กันได้มากขึ้น เพราะบ้านเป็นได้มากกว่าที่เคย
ซื้อมือถือแบรนด์ดังทั้งที
ต้อง เอ ไอ เอส ครบเครื่อง
ครบเครื่องพอได้เล่นเน็ตฟรี ครบเครื่องเล่น Facebook และ ไอ จี ก็ฟรี แถมยังได้โทรถูก เพียงเปิดใช้ซิมที่มาพร้อมเครื่อง คุ้มกว่าซื้อเครื่องเปล่า เอ ไอ เอส ครบเครื่องบนเครือข่ายคุณภาพ
เอ ไอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุด ครอบคลุมสุด ไก่ทอด เค เอฟ ซี
ท่านต่อไปงั้น